คนก็สิประมาทอายุก็สิไขลงมาอีกคือเก่า ไขลงมาเรื่อยๆ จนถึงเหลือ ประมาณ แปดหมื่น ปี นั่นล่ะพระศรีอานจังสิลงมา เนี่ยตัวนี้ไขลงไขขึ้นอีกเที่ยแล้วก็ไขลงมาอีกเที่ยพุ่นล่ะ พระศรีอานจังสิลงมา
เบิดยุคพระโคดมบ่
มาตรัสรู้ กับพระโคดมก็ภายใน ห้าพัน ปีนี่แหละก็สิเบิด
นั่นแหละ
มาล่ะไข
นั่นจังสิขึ้นมา
อายุขึ้นไปจนฮอดอันตรกัปพุ่นล่ะ จังสิลงมาอีก ลงมาจาก ร้อยล้าน หมื่นล้านสิบล้าน เหลือล้านเหลือแสน เหลือหมื่น เนี่ยเหลือ แปดหมื่น ปีมัน นั่นล่ะเหลือหลักหมื่นเหลือ แปดหมื่น ปีพระศรีอานจังสิลงมาตรัสรู้ ยุคนั้นล่ะ วันนี้อายุของศาสนาเพิ่นก็น่าจะ หนึ่งแสนแปดหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปีว่ามัน ห้าพัน ปีเพื่อนนี้ นะ พระศรีอานสิลงมาเกิด เบิดยุคพระศรีอานวันนี้ก็ ก็สิปลายกลับแล้ว ก็สิเบิดกลับ ก็ถึงเวลา โลกก็สิถูกทำลายแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เป็นไปอยู่จั่งซั้น กลับต่อไปก็สิ บ่มีพระพุทธเจ้าอีก
นั่นแหละมองว่า
อันเรียกว่าสุญญกัป อันนั้นอันมหากัป สุญญกัปเพิ่นสิว่างอยู่ประมาณอสองอสงไขย จังสิมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีก พระพุทธเจ้านะ
คน
ฮะ
เป็นชาวอายุห้าร้อยปีก็จะได้ มีครอบครัววันนี้ <laughs> มันขึ้นไปอีกอ่ะ
การให้ยกไขขึ้นนี่ล่ะยกอายุหลายๆนี่ล่ะ
อืม อืม
ยก ยกพระศรีอานคือกัน คนอายุหลายคนละจังสิแต่งงานกันบ่แม่นแต่งสิบปียี่สิบปีท่านได้
บ่คือคู่มือนี่เด้
ท่านได้ อันนี้หยังดอกอันสิบปียี่สิบปี ซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้พี่พี่แฟแว่ก็มากันแล้ว
อืม
เอาละวันนี้ก็ก็สิว่างอยู่จักปีล่ะ ตั้งเป็นอสงไขยพุ่นล่ะ
อืม
โอ้สวัสดิพ่อกลับเนาะสวัสดิพ่ออสงไขย
คือกลับเฮาอยู่นี่ล่ะ
พระพุทธเจ้าบ่มาตรัสรู้ บัดนี้สิว่างอยู่พูน ฮอดอสงไขยหนึ่งจังมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ อาจจะเป็นพระรามชื่อว่าพระรามพระพุทธเจ้าชื่อพระราม
ยุคพระรามนี่มาอีก
บ่แม่นรามเกียรติ์ ชื่อคนชื่อรามนะ
เออ
คือพระสมบัตินี่ล่ะสมบัติจักองค์
<laughs> หลายคนแล้ว
ที่พระพุทธเจ้าชื่อว่าพระรามรามรามพุทธเจ้า บ่แม่นพระรามเกียรติ์ รามเกียรติ์เรื่องแต่งดอก
พระราม
หั่นละพระพุทธเจ้าสิมาตัดอีก วันนี้พระพุทธเจ้าก็ซุ่ม หมวดต่อไปก็เป็นพระเจ้าปเสนทิโกศลว่าซั่นนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้า พระ ราหู พระราหูก็แม่น ก็ตรัสรู้ต่อๆกันไปล่ะ วันนี้ก็พระโตเทยะ พระนรสีหะ พระช้างนาราคีลิงหมู่เนี่ย ช้าง ติสะ หมู่เนี่ย หลายอยู่ช้างนาราคีลิง ทางป่าเลไล
เอาละละ ละที่ลิงก็สิได้เปลี่ยน
นาราคีลิงก็ได้เป็น
เปลี่ยน
ช้างป่าเลไลก็ได้เป็น ผลละ ป่าเลไลมันองค์องค์ที่สิบมั้ง องค์ที่สิบ องค์แรกมันพระรามองค์ที่สองมัน พระ ธรรมราชะ องค์ที่สามเป็นพระธรรมสามี องค์องค์ที่สี่มันพระนารทะพราหมณ์เจ้าใดนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ องค์ที่ห้ามันพระ นรสีหะ ที่หกมัน พระเทพเทพที่เจ็ดมันพระรังสีมุนีนาถ มุนี องค์ที่แปดที่เก้ามุเนี่ยก็เป็นพระ พระใดพระติสสะพระนาราคีลิงพระสุมังคละครับพวกนี้ นี่แหละพระพุทธเจ้า
สุมังคละกับแม่
มังคละกับแม่น แม่นสร้างสององค์นี่ละองค์ใดองค์นี่ละกับพระติสสะนาราคีลิงกับเลไลนี่ละ สององค์นี่ละเป็นองค์ใดองค์หนึ่ง
ในของหงยังมีนาลาคี
นั่นละสร้างมุนี่ละจะได้ตรัสรู้ แล้วอีกเป็นอสงไขยอสงไขยบนเด้จังสิมี นับจากกัปนี่ไปเนี่ยบ่แม่นสิมีไว้ๆนี่เด้บ่แม่นสิมี
ละพละพละพละอันบ่ที่ที่
ภายใน บ่มันบ่แม่นพระรามพระลักษณ์นี่
คนละอัน
ชื่อพระพุทธเจ้าบ่แม่นชื่ออั่นพระรามหมู่นี่
ที่
พระพระรามผ่านมาแล้วซุมนั้น
พระ พระ ที่สิขึ้นไปเป็นโพธิสัตว์
คือ คือ คือชื่อพระโคดมจังซี้นะ
อืม
ซุมพระพระรามผ่านมาแล้ว
กลายมาแล้วบ่พระลักษณะ
เพิ่นก็ชื่อรามะคือกันนั่นล่ะชื่อรามคือกันนั่นล่ะแฮ่งบ่แม่น
แต่มัน
บ่แม่นพระรามในหนัง
มาแต่ แต่สมัยใดบุ เขาเจ้ามาเล่นนั่น
บัดนี้ เราเว้าเรื่องพรหมต่อ เอาอันนี้หยุดไว้ซะก่อน พระพรหม พรหมชั้นที่แรก พรหม
ผ่าก่อน
พรหมชั้นที่แรกมีอายุ หนึ่งในสามของหนึ่งกัป แม่นบ่ พรหมชั้นที่สอง มีอายุครึ่งหนึ่งของกัป นั่นน่ะ ครึ่งหนึ่งของโลกนะ อายุครึ่งหนึ่งเรียกว่าพรหมปโรหิตาพระพรหมชั้นที่สองเด้ ชั้นแรกว่าพรหมปริสัชชามีอายุหนึ่งในสามของกัป ชั้นที่สองเรียกว่าพรหมปุโรหิตาหรือปุโรหิตของพรหม มีอายุ ครึ่งหนึ่งของกัป นั่นแหละ วันนี้ชั้นที่สามเรียกว่ามหาพรหม มหาพรหมมา มีอายุหนึ่งกัป นะ อายุของโลกซ้ำอายุของพรหมชั้นที่สาม
หนึ่งกับ
ซ้ำโลกหนึ่งบ่ว่าโดนคัก
โดน
แต่ปานนั้นยังบ่พอสงสัยอยู่ อสงไขยหนึ่งนี่มีจัก มีจักปีมีจักกัป
อืมแล้วนับบ่ได้
คันสินับกัปนี่นับเพิ่นคือกันล่ะกับนับตัวเลขนั่น มาล่ะ คันนับเป็นล้านกัปนับบ่ได้ เป็นสิบล้านก็นับบ่ได้
ถึงว่า มันคำนวณบ่ได้หรอก
หั่นล่ะเรียกว่าอสงไขย
อืม
สงไขยแปลว่าสังขยาหรือการนับ เติมอะลงไปอะแปลว่าไม่หรือไม่ได้แปลว่าอสงไขยคือจำนวนที่นับไม่ได้
อืมนั่น
นี่แหละอสงไขยอสงไขยของกัปเด้
มัน มันหลายหลายนับบ่
มีอสงไขยปีกับอสงไขยกัปอสงไขยปีก็คือ หนึ่งอันตรกัปอันเดียวกันอสงไขยปีกับอันตรกัปเป็นอันเดียวกัน มีอายุหนึ่งร้อยสี่สิบตัวนั่นละ หนึ่งอสงไขยปีหรือหนึ่งอันตรกัป หนึ่งอันตรกัปหรือหนึ่งอสงไขยปีเท่ากัน ในสองร้อย ห้าหกสิบห้าห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก อันตรกัปจังสิเป็นหนึ่งมหากัป บัดนี้ มหากัปนี่ สิมีจักมหากัปจังสิได้อสงไขยมัน มันมีอันตรกัปแล้วก็มีหนึ่งมหากัปเนาะ จักกัปนี่จังสิได้อสงไขยหนึ่ง อสงไขยใหญ่นี่ อสงไขยกัปกับอสงไขยปีต่างหาก อสงไขยปีคือหนึ่งอันตรกัป อสงไขยกัปคือพอของมหากัป คือแม่ของมหากัป นั่นล่ะ โลกเฮาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นแสนๆเป็นล้านๆใบอยู่ พูดละ
ครับ
จังสิเป็นอสงไขยมันเป็นครับ
ทางจุดไผ
บ่แม่นแค่ โลกใบเดียวสองใบเป็นอสงไขยเลย แต่ขนาดใบหนึ่งนี่มันก็โดนคักโดนนะ จังว่าแสนๆล้านๆปีแล้ว
ก็โดนนะ
วันนี้ล้านคูณล้าน อสงไขยนี่ ใส่โลกลงไปเป็นโอ้ยแสนๆล้านๆใบ โลกเกิดขึ้นตายไปแล้วเฮาเกิดจังว่าจักแสนชาติเท่าใดก็บ่ทันได้พออสงไขยอยู่
ใส่กับอยากว่าจักเที่ย
ก็ใช่อยู่ว่าปานนั้นล่ะเห็นว่าเพิ่น เพิ่นยังว่าไทเฮามานี่เคยเกิดเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นเต้าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันเบิด
อืม
คนในโลกนี่
มันเบิดแล้วเป็นสัตว์เป็นหยังแม่นเบิด
หั่นล่ะมันโดนว่านั่นเด้ ให้เฮาเกิดมาเนี่ย
สัตว์เล็กสัตว์น้อยแม่นเบิด
เวลากำหนดเวลาต้นกำหนดของเฮามันอยู่ไสจับหาค้นหาบ่พ้อเลย ว่ามันโดนโดนคักปานใดจนว่าเฮาทุกคนในโลกเคยเป็นพี่เป็นน้องกันเบิดแล้ว เป็นพ่อก็เคยเป็นแล้ว เป็นพี่ก็เคยเป็นแล้วเป็นผัวเป็นเมียก็เคยกันเป็นเบิดทุกคนแล้ว นั่นล่ะมันโดนปานนั้นล่ะ
มันหมุนเวียนกันอยู่
จนได้เป็นจนได้เกิดเป็นสัตว์เบิดซุแนวแล้วเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นเต้าเป็นครอบครัวกันเบิดแล้วเกิดได้เป็นส่วนแล้ว เหลือแต่พระอรหันต์ยังทันได้เป็นนี่ล่ะ คนเฮาน่ะมันโดนปานใด กาลเวลาวัฏสงสารมันโดนปานใดจนว่าคนทุกคนได้เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดแล้ว ตะกี้อาจจะเป็นพี่น้อง ชาติหน้าอาจจะเป็นผัวเป็นเมีย ต่อไปอาจจะเป็นลูกเป็นหลานจ้ะ ก็สิวนอยู่นี่ล่ะ อ่ามันโดนบัดนั้นเด้ บัดนี้เป็นหยังคือเกิดโดนแท้คือนั่นพ้นทุกข์แท้นั่นบรรลุนิพพานแท้ เพราะว่ามันอวิชชาบังไว้อยู่ อวิชชาก็คือความบ่รู้เนี่ยเห็นบ่ มาเกิดในชาตินี้ก็บ่รู้ชาติก่อน บางคนก็หลงไปเลย บ่มีดอก ชาติหน้าบ่มีชาติก่อนบ่มีจังซี้นะ สิหลงไป เกิดมาชาติเดียวนี่ล่ะตายเที่ยเดียวนี่ล่ะอยากเฮ็ดหยังอยากกินหยังก็กินโลด
มันบ่
มัน
บ่มีดอกศาสนาติ
มี
มันก็เลย
ตายแล้วมันสิได้ ติเพิ่นว่า
ตายแล้วมันสิได้เกิดบ่ล่ะ บ่มีจั่งใดพระพุทธเจ้าคือมีอยู่ซั่นน่ะ พระพุทธเจ้าก็บ่มีดอกบ่เคยเห็นจักเที่ยบัดยังว่าอีก บ่เคยเห็นแล้วเจ้าของก็เกิด บ่เคยเห็นสิมาแต่ไหนก็พระนี่ดิพระนี่ดิพระก็เป็นลูกเป็นหลานพระพุทธเจ้าตัวบ่แม่นพระอยู่ซื่อๆมาบวชเมื่อวานนี่บ่แม่นเด้ เพิ่นก็สืบต่อกันมาแต่ใดก็ไม่เห็นหลักฐานเป็นพยานอยู่นี่โอ้ยบ่มีดอกนั่นแหละ นั่นเด้
ผู้บ่
อวิชชาปิดกั้นน่ะ
ผู้บ่เชื่อก็บ่เชื่อแหล้ว
พระพุทธเจ้าอยู่ไส
เอิ้นอวิชชาเอิ้นอันนั้นบ่
เอิ้นความบ่รู้น่ะความดื้อความทิฐินี่ล่ะมันปิดกั้นไว้ คนเฮาก็เลยเกิดอยู่บ่เซาจั่งซี้ล่ะ ซั่วสิได้พ้อพระพุทธศาสนาเนาะ บัดนี้ยกเบิดกัปนี่แล้วนะ เหลืออีกตั้งเป็นอสงไขยพู้นน่ะจั่งสิมีพระพุทธเจ้ามาอีก พู้นน่ะ โดนปานใด ซั่วสิผ่านไปแต่ละกัปแต่ละกัปซั่วสิพออสงไขย แต่กัปหนึ่งก็โดนไปแรงแล้ว เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นแสนเป็นล้านเที่ยก็ยังบ่ทันได้พอกัปอยู่ พู้นน่ะแต่อายุเทวดาก็เป็นล้านๆปีแล้ว
เฮาเกิดจักเที่ยว่าติ
เออ แต่เราอายุหลักสิบหลักร้อยหนึ่ง เทวดาเขาเกิดเป็นแสนๆล้านๆเที่ยพู้นก็ยังบ่ทันได้พอกัปอยู่ แต่ขนาดอายุเป็นล้านปีเด้ เป็นร้อยล้านพันล้านปีเกิดเป็นแสนๆล้านๆเที่ยเขาก็ยังบ่ทันได้พอหนึ่งกัปอยู่นี่ นั่นน่ะบัดนี้ส่วนสิพออสงไขยอีก นะมันกาลเวลามันโดนปานนั้น มันเลยปิดกั้นอยู่บ่เซา ก็เลยบ่รู้ซั่วสิได้พ้อพระพุทธศาสนา
อันนี้มันมีอยู่
พอแล้วก็บ่ได้สนใจ แม่นสนใจก็บ่ได้ท่องแท้ ขนาดพระก็ยังบวชก็ยังว่าบวชซื่อๆก็มีบ่ได้ศึกษาก็มีก็เถียงกันมีทิฐิจั่งซี้ก็มีนั่นล่ะขนาดอยู่ในศาสนาเด้นี่ ขนาดมีพระพุทธศาสนาเด้นี่
บวชมาแล้วก็หลงแล้วเนาะ
มันเป็นจั่งซั้น มันก็เลยเป็นอวิชชานี่แหละเรียกว่าอวิชชานี่ล่ะเรียกว่าความบ่รู้หรือรู้บ่แท้
หลงเนี่ย มันจะของรู้
นี่ล่ะ ก็เลยปิดกั้นก็เลยคนเฮาก็เลยเกิดจั่งซี้ล่ะ เกิดแล้วคันชาติใดหลงผิดอีหลีก็ไปฆ่าคนทำกรรมหนักกรรมหนักก็ไปเกิดเป็นงัวเป็นควายเป็น สิงโตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นนักฆ่าต่อไปคันได้เกิดเป็นเสือเป็นสิงแล้วโอ้ยสิได้โง่ขึ้นมาง่ายบ่บุ ฆ่ากัน ฆ่ากันแล้วก็ ตายไปก็ไปตกนรกใหม่เบิดขึ้นมาใหม่ก็มาฆ่าเขาใหม่นั่นน่ะ ซั่วสิเงยมาพ้อบัดนี้ นี่ล่ะมันเลย
เสียสิรู้สึกตัว
มันเลยเกิดอยู่นี่ล่ะเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ล่ะ ขนาดเกิดมาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ยังบ่เข้าวัดเข้าวาบ่ได้ทำบุญทำทานแม้นทำบุญทำทานก็ทำซื่อๆ แต่ว่า บ่ได้ น้อมเข้ามาหาตนแหม มาวัดมาว่าก็มาเถียงมาให้ มาว่าพระจั่งซี้นะ แม่นพระแท้ๆกับพระด่ากันจั่งซี้นะ
<laughs>
มันนั่นล่ะ พุทธอยู่แต่ว่าพุทธบ่ได้มันมันมันปิดกั้นอยู่มันมันมีแนวปิดกั้นอยู่ พ้อของดีแต่ว่าเฮ็ดดีบ่เป็น เอาดีบ่เป็นนะ
พระน้อยพระใหญ่เนาะ พระน้อยพระใหญ่
บัดนี้
พระมีความรู้พระ พระเก่งพระโง่ก็มี เจ้าของเก่งก็เว้าไปตามเจ้าของ
เอาบวช บวชมาแล้วก็หลงตัวบัดนี้
บัดนี้
หลงเจ้าของตัว
บัดนี้เว้าเรื่องอั่นกลับต่อเว้าเรื่องพรหมต่อ พรหมชั้นที่สามที่ว่ามหาพรหมมีอายุหนึ่งมหากัป หรืออายุเท่ากับอายุโลกนั่นล่ะ มหาพรหม ชั้นที่สามเด้นี่ ชั้นที่สี่เรียกว่า ปริตตาภาพรหม ชั้นนี้ มีอายุ สองกัปชั้นที่สี่เนี่ย พรหมชั้นที่ห้า เรียกว่าอัปปมาณาพรหม พรหมชั้นนี้ มีอายุ สี่กัป ส่ำอายุโลก โลกแตกขึ้น โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สี่ใบ พรหมชั้นที่ห้านี่ พรหมชั้นที่หกคืออภัสราพรหมคือพรหมซุมมากินง่วนดินนั่นล่ะ ซุมมาเกิดเป็น มนุษย์ เป็นต้นมนุษย์เฮานี่ล่ะอภัสราพรหมพรหมชั้นที่หก พรหมชั้นที่หกมีอายุแปดกัป นี่ล่ะอภัสราพรหมนี่ล่ะที่เพิ่นหอมง่วนดินนี่ล่ะหอมหลายอดบ่ได้ลงมากินดินนี่ล่ะ บรรดาพรหมเหล่านี้ล่ะ เลยชั้นที่หกขึ้นไปก็แม่นนั่น ปริตตสุภาพรหม เนี่ย ปริตตสุภาพรหมมีอายุ สิบหกกัป พรหมชั้นที่เจ็ดนะ พรหมชั้นที่แปดกับอัปปมาณสุภา มีอายุสามสิบสองกัป พรหมชั้นที่เก้าก็สุภกิณหากาพรหม มีอายุหกสิบสี่กัป
สุภกิน
สุภกิณหากาพรหม สุภกิณหาก็ได้สุภกิณหากาก็ได้ มีอายุ อายุหกสิบสี่กัปพรหมชั้นที่เก้า เลย ชั้นที่เก้าขึ้นไปกะ เวหัพพลาพรหม ชั้นที่สิบ มีอายุสี่ร้อยกัป อายุสี่ร้อยกัปพรหมชั้นนี้
เอ
พรหมชั้นต่อไปกะอสัญญสัตตาพรหมเนี่ย หรือพรหมลูกฟัก พรหมลูกฟักแปลว่าหยัง แปลว่าพรหม พรหมขันธ์เดียว สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในโลก มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์พรหมชั้นนี้ล่ะมีขันธ์ขันธ์เดียวนี่ล่ะ พรหมอสัญญสัตตาพรหมเรียกว่าพรหมลูกฟัก เป็นหยังคือขันธ์เดียว เพราะว่ามันมีแต่ รูปมีแต่ตัวไหม มีแต่ตัวบ่มีความรู้สึกบ่มีมีขันธ์ขันธ์เดียวขันธ์เดียวคืออะไรขันธ์ห้าน่ะหนึ่งในขันธ์ห้า รูปขันธ์น่ะนะ ขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พรหมชั้นนี้มีแต่รูป บ่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่มี พรหมชั้นที่สิบเอ็ดเนี่ย
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆเป็นคนนอนหลับจังซี่น่ะบ่มีวิญญาณ
ฮ้วย
ไปเกิดเป็นพรหมชั้นนี้ไปเกิดบ่มีประโยชน์หยัง บ่ได้สร้างบุญนำเขาเขาพาไปฟังเทศน์ก็บ่ได้ไป เพราะว่าข้านอนหลับอยู่
นอนอย่างเดียว
ที่จริงบ่แม่นนอนหลับดอกคือบ่มีเวทนาบ่มีสัญญาบ่มีบ่มีหูบ่มีตามีจมูกแหม มีอยู่แต่ว่าบ่มีวิญญาณบ่มีตัวรับ คือคนนอนหลับ
มีกิน ใจ
คือคนนอนหลับนี่ล่ะบ่ได้ยินหยัง เนี่ยคล้ายๆกัน เขาไปทำบุญก็บ่ได้ทำ อันนี้ดีดีอยู่หม้องนี้แต่ว่าไปเกิดบ่ได้เฮ็ดหยัง
แล้วแล้วสิได้ไปเกิดบ่บัด
ก็เบิดอายุขัยห้าร้อยปีก็ลงมาเกิดแต่ว่าในช่วงที่อั่นไปเกิดเป็นพรหมนั่นบ่มีประโยชน์หยังอะนะไปนอนหลับซื่อๆเนี่ย
นอนอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยัง
เขาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาบ่ได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำไผบ่ได้ไปทำบุญนำไผ คือไปเกิดเป็นเป็นเสียผลประโยชน์ซื่อๆเนี่ยนะ แค่ว่าบ่ได้ตกนรก แต่ว่าสิทำ
ได้เฮ็ด
สิทำบุญเสวยสุขนี่บ่ได้ทำนำเขา เสียโอกาสไปซื่อๆดีแค่
นั่นติมีขันขันเดียวขันนั้นบ่
หันนั่นล่ะ
โอ้
แค่ว่ามีประโยชน์ประโยชน์แค่ว่าบ่ได้ตกทุกขติแต่ว่าประโยชน์ที่เสวยสุขนี่มันบ่มี เพราะ
ขันขันเดียว
เพราะไปนอนหลับอยู่ซื่อๆ สิทำบุญก็บ่ได้ทำ
ขยัน
เพราะว่า <laughs> มัน มันนั่นรูปแบบของธรรมะมันเป็นจั่งซั้นเด้ เป็นหยังเพิ่นคือได้ไปเกิดอยู่นั่น เพราะว่าหมวดนี้เพิ่นบำเพ็ญบารมีเพื่อเพื่อสิตรัสรู้เพื่อสิบรรลุนิพพานอยากไปนิพพานหลาย อยากพ้นทุกข์หลาย แต่ว่าอั่น สภาวะจิตนั่นยังบ่ทันตรัสรู้ ก็เลยตายก่อน ตายก่อนด้วยด้วยความปรุงแต่งที่ ด้วยจิตติเจตสิกเนี่ย สิไปนิพพานแล้วแต่ว่ายังบ่ทันละกิเลสได้
อืม
จิตก็เลยดับไปเลย จิตจากจิตตัวยังคิดว่าเจ้าของสิตรัสรู้แล้วว่าสิไปนิพพานแล้วแต่ว่าตายก่อน ตายก่อนทั้งๆที่ยังบ่ทันสิ้นกิเลสนี่ จิตก็เลยถูกดับ ถูกครอบไว้ บ่ให้มีจิตบ่ให้มีความรู้สึกบ่ให้มีความยินดีพอตายไปก็ไปเกิดเป็นพรหมลูกฟักนี่ ก็คือระงับจิตไว้บ่ให้มีความรู้สึกหยัง อ่านะ ก็เลยเหลือแต่ขันธ์ เหลือแต่ตัว ดวงจิตบ่เหลือ เข้าใจบ่บ่เข้าใจก็พิจารณานำ
บ่บ่เข้าใจอันจิตนี่จิตไปอยู่ไสเกิดมีแต่ตัวคนมีแต่ตัว
จิตด้วยจิตที่เพิ่นนั่นล่ะที่เพิ่นปรุงแต่งโดยกำลังของจิตเพิ่นเพิ่นปรารถนาน่ะนะปรารถนาอย่างแรงกล้าโดยโดยแรงกล้าอันที่ปรารถนานั่น
อ่ะ
แต่ว่ายังยังบ่ถึงที่สุดนั่นน่ะ มีแต่แรงปรารถนาแต่ว่าแรงบุญแรง บำเพ็ญบารมียังบ่ทันฮอดแต่ว่าแรงปรารถนานี่มีแล้ว แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันถึง แต่ว่าตายก่อน
บำเพ็ญบ่ทันถึง
ตายก่อนนี่เฮ็ดบ่ทันถึง
เออบารมีบ่ฮอดก็เลยเลยไปนอนอยู่ซื่อ
แต่ว่า บัดนี้ด้วยแรงปรารถนานั่นน่ะ มันก็เลยไปปรุงแต่งให้จิตนั่นน่ะ อยู่แบบสงบระงับบ่ให้ติงไปไส
โอ้กูบาดก่อน
เพราะว่าตั้ง
โอ้ย
ตั้งความปรารถนาไว้
กูบาดก่อน
แต่ว่ายังบ่สำเร็จ ด้วยแรงปรารถนาแรงอธิษฐานนั่นล่ะ มันเลยไประงับ ดับจิตไว้บ่ให้ไปไส ก็เลยซ้ำกันกับบ่มีดวงจิตที่จริงมีอยู่ดวงจิตตัวนั้นมันถูกเสี่ยงไว้น่ะนะบ่ให้เห็น บ่ให้มันเสวยสุขบ่ให้มันเสวยสุข
ๆบ่ให้ไปเฮ็ดหยัง
อืม
ให้อยู่ซื่อ
แรงอธิ แรงอธิษฐานนั่นล่ะเพราะว่าคนฝึกสติระดับนั้นกำลังปัญญากำลังอธิษฐานอธิษฐานหยังได้เบิดจังซี่นะ แต่ว่าแรงอธิษฐานนั่นอยากไปนิพพานแล้วอยากดับแล้วแต่ว่า ตัดกิเลสบ่ทันได้ แต่ว่ามีกำลังกำลังแห่งสติอยู่ กำลังแห่งแรงน่ะมันเป็นตัวกำหนด ให้เจ้าของหยุดไว้ หยุดทั้งๆที่ยังบ่ทันสิ้นกิเลส มันก็เลยหยุดไว้บ่ให้ติ่งไปไส พอไปเกิดก็เลยเหลือแต่โตแต่ตน ดวงจิตเลยบ่มี มีอยู่ มีอยู่มันแห่งแสดงออกบ่ได้นะ เพราะว่าด้วยแรงอธิษฐานแรงปรารถนาน่ะ
ยังสิไปเกิดอีกอยู่บ่บาดนี้
เกิดตัวยังบ่ทันสิ้นกิเลสอยู่ กิเลสยังบ่ทันสิ้นเด้ คิดว่าเจ้าของสิ้นซื่อๆสิ้นโดยแรงปรารถนาซื่อๆ แต่ว่าการกระทำยังทำบ่ทันถึงบ่ทันสุด ความปรารถนาน่ะสุดแล้วอยากให้มันสุดพอแห้งแล้วใจสิขาดแล้วนั่นนะ ใจก็เลยขาดก่อน
ไปเลยขาดก่อน
<laughs>
ขาดไปแล้วก็เลยบ่มีประโยชน์ติ
ขาดไปแล้วก็เลยก็เลยสมมุติว่าเจ้าของนั่นขาดแล้วนะ มันก็เลยอยู่นำสมมุติอยู่ ที่จริงยังบ่ทันเบิดกิเลส เบิดไปแต่สมมติซื่อๆเนี่ย มันก็เลยระงับไว้ เลยได้ไปเกิด เกิดเป็นตัวนั่นละ ได้บ่ได้เฮ็ดหยัง
มีมีขันธ์สี่ขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียว ขันธ์ห้าขันธ์
นี่แหละตัวขันขันเดียวนี่แหละพรหมชั้นที่สิบเอ็ดนี่แหละ
โอ้
พรหมลูกฟักมันเอิ้นน่ะ สิไปนอนหลับอยู่นั่นล่ะห้าร้อยกัปบ่เฮ็ดหยังล่ะ
มีแต่นอน
มันบ่มีบ่มีดวงจิตเด้บ่มีเวทนาบ่มีขันธ์ทั้งสี่นะ เหลือขันธ์เดียวอีกสี่ขันธ์บ่มี ขันธ์ทั้งสี่ก็คือเวทนาเนี่ยล่ะความรู้สึกนี่ล่ะมันบ่มี เสวยอารมณ์นี่บ่มี สัญญาก็บ่มีความจำ ก็บ่มีนั่นล่ะ รูปเวท
วิญญาณ
นะ
วิญญาณก็บ่มีติ
วิญญาณก็มีอยู่แต่ว่ามันก็มันก็ปรุงไปนั่นมันก็แทบบ่มีก็จำบ่มีนั่นล่ะ ก็
อิหยังแหน่ก็
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
รูป เวทนา สังขารวิญญาณ
เนี่ย
สัญญา
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ขันธ์ทั้งห้านี่ แต่ว่าพรหม
เอาอะไร
พรหมชั้นที่สิบเอ็ดนี่มีแต่รูป รูปก็คือตัวตนนี่แหละ สิ่งที่มองเห็น นั่นละพรหมชั้นที่สิบเอ็ดมีแต่รูป บ่มีสัญญา สังขารวิญญาณ
มีจิตใจบ่มีอิหยังเลย
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ่มี
อ่า
คือบ่มีความรู้บ่มีการรับรู้สึกหยัง
จะเจ็บปวดหยัง
บ่เจ็บ บ่ได้เสวยสุขเขาม่วนก็บ่ได้ม่วนเขาไปฟังเทศน์ก็บ่ได้ไป นั่นล่ะพรหมตัวนี้สิจั่งซี้
อ่า
ก็เลยไปเกิดแล้วก็เลยเสียโอกาสไปเลย ดีแค่ว่าบ่ได้ตกทุกขติซื่อๆ พรหมชั้นอื่นยามพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เพิ่นก็ลงมาทำบุญมาฟังเทศน์ฟังธรรมเด้แม่นบ่ เทวดาหมู่นี้พรหมหมู่นี้ บัดนี้พรหม บัดนี้เลยพรหมชั้นนี้ขึ้นไปบัดนี้ใกล้สิตรัสรู้แล้วบัดนี้แม่นบ่ พรหมชั้นที่สิบสอง เรียกว่า อวิหาพรหมเด้บัดนี้ ชั้นที่สิบสองเรียกว่าอวิหาพรหม
ฟังเทศน์ฟังเทศน์
ชั้นที่สิบสองเรียกว่าอวิหาพรหมเป็นชั้นสุทธาวาสเด้นี่ ชั้นที่สิบสองเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี
อ่า
พระอนาคามีนี่ เพิ่นสิบ่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว สิบ่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้ว
สมบูรณ์
เรียกว่าสุทธาวาสพรหม
เอาเอาเขาหาเขา
มันหยังล่ะ
เหียนอีเหียน
เอาเอา ไป
เอา
เรียกว่าสุทธาวาส